มาแล้วนะครับ ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ โผล่มาจากพุ่มไม้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ออกจากสายตะวันตกนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ขบวนธรรมดาที่ สองหกศูนย์ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค นะครับ นำเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ล่าช้า เก้า นาทีนะครับ สำหรับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ปู่ จี เค สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ปู่ จี เค สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ทำขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ